อยู่ในไลฟ์สดเดี๋ยวแคปส่งไปให้ดู
ว้าย
อ่ะอ่ะน้ำเออ น้ำตาลเป็นยังไงบ้างกับตกลงยังไงมันมีกี่โลกหรือว่ายังไง
ค่ะ
มันกี่โลก
มันคืออันเนี้ยวันนั้นนะโชคดีมากปกติอะตาไผ่ไม่ค่อยไปกินข้าวด้วยกัน แล้ววันนั้นน่ะไปกินข้าวกับเพื่อน
จบไป เออ
อ่า
ที่โรงแรมพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งกินกันอยู่แล้ว อยู่ดีสักพักหนึ่งคนก็โทรเข้าของพี่ไผ่ของเราก็ผู้จัดการโทรมาอะไรอย่างเงี้ยทนก็ตามหาผู้จัดการกันใหญ่บอกว่า เนี่ยเขาพูดแล้วว่าเป็นน้ำตาลกับไผ่แต่ว่าฮะวงก็แตกกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะใช่ก็คือเป็นเอ่อวันนั้นไปกินบุฟเฟ่ต์ติ่มซำติ่มซำแทบปิว
สะดุ้งไหม เออ ใครมันปิวแบบมือใคร
ได้ยินครั้งแรกมันตกใจแค่ไหน
มันแบบ เอ๊ะ เราแบบเก่งมาก แวบแรกคือถ้าเป็นตาไผ่จริงๆอ่ะคือเก่งมากแต่ตอนนั้นเราก็ยังขำๆอยู่คิดว่าไม่ใช่
อืม
พอหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันยายแจ็กกี้โทรมา
เออ
อืม
มึง
เสียงยังไงเสียงยัง
เขาว่าน่าจะเป็นมึงเนี่ย มึงไปฟังใหม่มาเขาบอกว่า
เออ
ก็เขาว่าเป็นมึงเลยอ่ะ
เออ
เราก็แบบว่า เอ๊ะ ยังไง แล้วนี่ก็เลยบอกว่า ไม่ใช่หรอกกี้ เพื่อนเราก็บอกว่า แก ทุกคนมันก็มั่นใจกันอย่างนี้แหละว่ามันไม่ใช่เรา ทุกคนมันก็มั่นใจอย่างนี้เราไม่ใช่
เออ
หรือว่าจะสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดี <laughs> ที่เราทำใจไว้ก่อน
เออ
เราก็เลยเอาละเริ่มเริ่มมีไฟสุมในอกตาไผ่ก็คือแบบกลับมาจากร้านนี้มาเออมาดูมาลองมาคุยกันหน่อย เพราะว่ามันก็มีหลายคนที่มันมันพูดหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ถึงขั้นต้องโทรเคลียร์กันเลย
คือ คือว่าด้วยความที่ถ้าบอกว่าไม่ใช่เลย มันก็จะแบบโอเค แต่นี่คือบางค่ะ
ระบุ
บางคนเขาเออระบุอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันชี้เกินเนาะ
อ่า
แล้วประเด็นคือแม่ดิฉันน่ะก็เป็นคนใส่ใจโซเชียลมาก
อ๋อ
แม่ก็แบบยังไงยังไงแล้วทุกคนก็คือแบบถามแม่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าพอเราโดนถามเยอะๆเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเออมันกล่อมประสาทว่าแบบ
มันกล่อมประสาทเหรอมันกล่อม
หรือว่าจะใช่หรือว่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรไงตอนนั้นพอมันจะใช่แล้วยกหูหาตาไผ่ยังไง
ใช่ โอ้แต่ไผ่แต่ไผ่ก็บอกว่าไม่มีคือแต่ว่าอันเนี้ยที่ตามบอกว่าถ้ามีอ่ะก็เก่งเกิน เพราะว่าเรามีรหัสกันหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยของตาลก็มีรหัสของเขาเขาก็มีรหัสของตาลหรือแม้กระทั่งแบบอินสตาแกรมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ login สองเครื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมันมีอย่างนี้เลยเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ไม่ไม่ไว้ใจกันนะคะ แต่ว่าบางทีตาลลืมเอามือถือมา ก็เออยืยืมของพี่ login คือจุดประเด็นอะเริ่มต้นเนี่ยก็คือตาไผ่อะลืมก่อน แล้วก็เลยมา login ในเครื่องเรา แล้วเราก็ไม่ยอมลบ
โอ้ มันร้าย
แล้วตาไผ่ก็บอกว่า ไม่ลบก็ได้งั้นเอาของเธอมา
เออ
แม่มันก็เลยซวยมาจนถึงทุกวันเนี้ย
เออ
ซึ่งไม่มีทาง
อันนั้นแล้วตอนตอนอันนี้ขออนุญาตตอนที่โทรหาตาไผ่ตาไผ่บอกมีพี่ขออนุญาตเหตุผลมันมีอะไรที่เขาอธิบายว่า
ไม่มีทาง คือไผ่ก็บอกว่าพี่ไผ่ก็บอกไม่มีไม่มีจริง ๆ คือมันจะไปมีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่า คือด้วยความที่เราอ่ะเอ่อเห็นการใช้ชีวิตของเขา ดังนั้นถ้าจะมีกิ๊กสักคนเนี่ยมึงต้องเก่งมาก
ยังไงยังไงเออทำไมเราถึงว่ามันต้องเก่ง
ทำไมเออ
ก็ก็ต้องอยู่ในน้ำหรืออยู่บนป่าอยู่บนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
มาก อ๋อซุกไว้ในป่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ก็คือแบบต้องเก่งมากจริง ๆ เพราะว่าด้วยความที่เราเคยแบบไปออกทงออกทริปไปลองเออใช้ชีวิตในการนั่งเรือเข้าไปในป่ากับเขา เรามีความรู้สึกว่าเอาเตอร์
เตอร์ถ้าจะมีนะ
อ่า
ถ้าจะมีกับเอาเตอร์เอะ
เออ
แล้วจริง ๆ ข่าวนี้มันกระทบความสัมพันธ์เรามะ
คือเรามองเป็นเรื่องตลกมากกว่าว่า เออมันมันวนมาถึงคู่เราได้ยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่คำใบ้หลาย ๆ อย่างมันมันชี้มาทางนี้
ชี้ชัด
แล้วก็เออหลาย ๆ คนพออ่านอะไรเงี้ย ก็ก็เกิดความสงสัยดังนั้น เดี๋ยวคนนั้นมาถามคนนี้มาถามคนนั้นมาถามคนนี้มาถาม มันก็เลยเหนื่อยกับการที่จะอธิบายให้แต่ละคนฟังมากกว่า แล้วมันเริ่มอย่างที่บอกค่ะ มันเริ่มแบบว่าโดนกล่อม
อ่า
โดนกล่อมว่าเอ๊ะหรือว่าจะใช่หรือว่าจะเหลือไว้สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย เพราะเพราะบางคนก็บอกว่าใช่แน่ ๆ
อ่า
เราก็แบบใช่แน่ ๆ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พี่ถามในแง่ความไว้ใจกับความระแวงมันเกิดขึ้นไหมหลังจากที่มันเกิดข่าวนี้ขึ้นมา
ไม่มีเลย ไม่มี คืออย่างที่บอกว่าพอพอเคลียร์กันจบไปเราเราก็จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ไม่มีท่าทีไม่มีอะไรให้เราระแวงเยแจ็คกี้ถึงขั้นพูดว่า ถ้าเป็นพี่ไผ่จริงๆ คือนางยอมไม่มีแฟนละ
โอ้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคือนางให้ความเขาเรียกว่าอะไรให้ความไว้ใจเราก็ให้พื้นที่เราเต็มที่ เราอยากจะดูอะไร เราอยากจะเห็นอะไร คือเรามีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเว้นบัตรเครดิตเขา
อ๋อ
ซึ่งเราอยากได้อยู่
อ่า
คือน้ำตาลดูเชื่อใจมาก
เอา
นั่นเอา
เอา
เซียม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไง
อยู่กู
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอขนาดที่ทุกคนพูดขนาดนั้นอะน้ำตาลยังบอกว่า
เซียมอยู่กู
เออเออ
เออเหลือไว้หนึ่งเออหนึ่งเปอร์เซ็นต์
มันมันมีมันอะไรอะไรที่มันรู้สึกเปอร์เซ็นต์
ท่าม
อะไรอย่างเงี้
รู้สึกว่า
ท่ามกลางพายุนั้นน่ะ
ยเออ
ไม่น่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นพี่ไผ่หรอก
เออเราคือด้วยด้วยข่าวด้วยอะไรก็แล้วแต่เรามีความรู้สึกว่าเริ่มแรกเลยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรา แล้วที่สำคัญก็คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งปีนี้ก็จะ 13 ปีแล้วอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปในทิศทางที่มันไม่ดี มีแต่จะดีขึ้น แล้วอีกนิดนึงก็คือ ตอนเนี้ยเริ่มถอยหลังจากเขาเรียกว่าอะไรสิ่งเร้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวเมื่อก่อนคบกันแรก ๆ ยังมีไปเที่ยวไปปาร์ตี้ด้วยกันบ้างอะไรเงี้ย ตอนนี้ตาไผ่ก็คือไม่มี
อืม
ไปคือยายแจ็กกี้อย่างเงี้ยอยากจะตีซี้กับแฟนเราก็คือต้องเข้าป่าไปดูน้ำตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ได้แบบว่าจะซี้กันด้วยการที่ชวนเขามามาดื่มมา drink กับเราอะไรเงี้ยมันจะไม่มีดังนั้นเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันมีจุดที่มันเสี่ยง
อ๋อ
หรือว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า
เอ๊ะ
เอ๊ะ คือถ้ามันเคยมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรา remind กลับไป แบบว่าสมมติวันนี้มีข่าวแล้วเรารู้สึก อ๋อวันนั้นแน่เลย
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
วันนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่อันนี้คือ
มันไม่มี
มันไม่มีอ่ะแล้วถ้าถ้าทำให้มันมีมันก็จะเกิดจากเรานี่แหละ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะทำให้มีสร้าง
สร้างเอง
เออแสดงว่าที่เราถามเพราะว่าสังคมรุมเราอยากได้คำตอบ
เอง สังคมรุมเราอยากได้คำตอบแล้วแต่ละคนก็คือไปคาดคั้นกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เออเขาเขารับมือ
เขารับมือยังไง
ก็ตาไผ่ก็คือแบบไม่มีพี่ไม่มีคือไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเขานะคะ ญาติพี่น้องเราอะไรอย่างเงี้ยที่สนิทกับเขาอะไรเงี้ยก็คือถามถามตรงๆว่ามันใช่ใช่ไหม
แต่ก็ยังโชคดีนะที่เขาอยู่ในกรุงเทพถึงรับโทรศัพท์ได้ปกติเข้าป่ารับไม่ได้
เออ
ถ้าเกิด
นั่นน่ะสิ
ถ้าอย่างนั้นนิ่งชี้นำเลยนะว่าแน่นอน หมายถึงถ้าเข้าป่าไง ปกติก็คือโทรไปไม่ค่อยมีสัญญาณไงเธอจำได้ไหมเออ
เอา
ผู้จัดการคะขอโทรศัพท์หน่อย
เอาโทรศัพท์เลยเหรอ
ขอโทรศัพท์เลย
อ่ะแม่พี่ถามสมมติสมมติเราถ้ามันเกิดเรื่องโลกสองใบขึ้นมา เรามีวิธีจัดการยังไง สมมติไม่ใช่ความจริง
โห
อันนี้สมมติ
พี่พี่ต้องไปเยี่ยมหนูอะ
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเคยคุยกับยายแจ็กกี้ว่า คุยกับยายแจ็กกี้คุยกับเพื่อนสนิทว่าถ้าเป็นตาไผ่จริงๆฉันคงช็อก
เออ
แล้วแบบช็อกไปเลยอะ
เออเออ
แล้วยายแจ็กกี้บอกว่าไม่เป็นไรมึงข้างๆมึงคือกู
ไม่แจ็คกี้ตั้งแต่
ต้องเหมือนกัน
ก็คือ
ฟังมาแจ็คกี้เปลี่ยนตลอดเลยแต่คำตอบ
ใช่คือยายแจ็กกี้คงแบบนั่งช็อกแล้วก็คือแบบมองเพดานไปพร้อม
จริง
ๆ กันอะคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ อืม
ก็คงจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าไม่มีกลิ่น ไม่มีเขาไม่มีโครงไม่มีอะไรเลย ซึ่งทุกๆคนก็บอกว่าก็นั่นแหละ ทุกคนก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไร
ไม่ถามแต่ว่าถ้าไม่ใช่ตาไผ่แต่หมายถึงว่ามุมมองผู้หญิงเองอะถ้ามันมีโลกสองใบเรามีวิธีไง
ค่ะ
move on ตัดเลยหรือว่าเคลียร์ให้รู้เรื่องหรือว่าพุ่งชน
สำหรับตาลตาลมองว่ามันคือการไม่ให้เกียรติคนรักกัน คือถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์มันจะไปต่อไม่ได้แล้ว คนที่ควรจะรู้คนแรก ก็คือคนที่คุณคบอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกว่าความรักของเรามันไม่เหมือนเดิม ฉันไม่ได้มองเธอเหมือนคนเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ ในฐานะแฟนแล้วก็ไปสู่อนาคตไม่ได้แล้ว คนที่ควรจะรู้เป็นคนแรกก็คือแฟนเราค่ะ ดังนั้นเวลารักกันก็ต้องให้เกียรติคนที่เรารัก เพราะว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้ผิด ถ้าเขาจะผิดก็คือแค่อาจจะไปด้วยกันต่อไม่ได้ หรือว่าเรามองมุมมองความรักหรือว่าเส้นทางมันมันมันไปต่อด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นต้องให้เกียรติคนที่เรารักมากที่สุดอืม
พี่แจ็คจะถาม 13 ปียังไงต่อดี
มา
แต่งงานเลยลูก
หรอ
มีแววไหมนะ
สิบสามนะ
สิบสามใช่ค่ะ ก็ไม่นานไม่นาน เดี๋ยวรอเขาพูด
อุ้ย
เดี๋ยวรอเขาพูด
นิ้วนางข้างซ้ายนี่มีแหวนใช่ไหม
ฮะ ไม่นานไม่นาน ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ใส่
เอ้า
ใส่นิ้วอื่นไม่ได้แม่
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
มันดึงบอก
ใช่
เนี่ยเออ
ออก
เปล่า
เนี่ยเนี่ย
ไม่แล้วเรานิ้วไซส์อะไรเขารู้หรือเปล่า
อะไร มันดึงเนี่ย นิ้วอื่นมันใส่ไม่ได้จริง
เออ
ๆ ทุกคนมันเอาเข้าบ่ได้ นิ้วนางขวาก็เข้าบ่ได้
อ่ะแล้วแหวนที่เขาซื้อให้มาแล้วเขาจะใส่เรานิ้วเราได้เหรอเขารู้ไซส์เราเหรอ
ก็เราก็ถอดอันนี้ทิ้งไปเลย
เออ
รอรอค่ะ ก็รอรอรอดูว่าไม่ว่าว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงบ้างหลายคนเชียร์คู่เราแบบสุดซอยมากอ่ะ
นั่นแหละ เราก็เชียร์ตัวเองอยู่ ทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่แค่
บิว บิวตัวเองอยู่ด้วย
ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คนอื่นเชียร์เราหรอกเราก็เชียร์ตัวเราเองอยู่อะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่าอายุอานามมันก็ได้แล้ว
เออ
นะ อายุได้แล้ว
พร้อมแล้ว
พ่อกับแม่ก็ไม่ว่าหรอก
อ่า
อันนี้ว่างไหมนี่ว่างไหม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะถอยไปไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
เอาครีมมาเหรอเอาครีมมีไว้เหรอ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็ว่าอีก
ขอบคุณค่ะ ว้าว
ทำไม
แม่จะว่าทำไม
ฮะ
แม่จะว่าทำไม
แม่จะว่าแม่แม่ว่าสลิด
โอ๊ย
ทหารคนที่สลิดเออเออ
สลิด
นี่ตัดเราใช่ไหมคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ตัดแล้วตัดออก